Every time I'm in the street, I hear Man down, where you from?
สวัสดีครับ วันนี้ผมอีซูซุเซลต้องนะครับ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงนะครับ สาขานวนครนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้นำรถตัวนี้ มาให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยครับอยากขับรถ กระบะเกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว Space Cab 2.2 ตัว L นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูรถกันเลยดีกว่านะครับ รถตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ ก็ราคา 784,000 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 777,000 บาทนะครับ รถตัวนี้ก็จะมีตัวของไฟหน้าเป็น LED มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้าแบบ two-tone ตัวนี้ นะครับ คันนี้ลูกค้าเน้น วัยรุ่นหน่อยนะครับ มีการใส่แม็กจัดทรงมาให้นะครับ แม็กตัวนี้จะเป็นตัวของ TE นะครับ 8.5 ไม่ล้นนะครับ ทั้ง4ล้อเลยนะครับ ยางที่ใส่ให้ก็ 265 40 18 นะครับ โหลดหน้า 2 หลัง 3 สเต็ปวัยรุ่นใช้งานนะครับ โหลดลักษณะนี้ใช้งานได้ต้องบอกว่าใช้งานได้นะครับบรรทุกของได้นะครับ ไม่ใช่ว่าโหลดขนาดนี้แล้วบรรทุกของไม่ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากเอาไปค้าขายก็สามารถทำทรงนี้ได้เหมือนกันนะครับรถคันนี้ก็ติดฟิล์ม เป็นตัวของไฮคู R10 สีเขียวใสมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวภายในก็จะเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่แจ้ง นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มีหน้าจอที่ต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ หรือ Android Auto ได้ นะครับ มาดูเรื่องของ cab ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2.2 ตัวใหม่แล้ว แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเบาะหนังเราก็สามารถแจ้งเซลล์ได้ เดี๋ยวเซลล์จัดการให้ เนาะ ไป เร็วๆกันไปเลย ข้างหลังอย่างที่ผมแจ้งครับ ข้างหลังเนี่ยโหลดอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ ใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เป็นวัยรุ่นสายซิ่งอยากจะโหลด 4 เราก็สามารถจัดโหลดให้ลูกค้าได้นะครับ ข้างหลังตัว L ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ3ชั้น เหมือน JD 3 ชั้นที่เขาเรียกกัน แล้วก็จะเป็นกันชนหลังที่มีมาให้นะครับ ลูกค้าท่านใดถ้าเกิดแต่งซิ่งลักษณะนี้อยากถอดกันชนออก ก็บอกได้แล้วถอดให้แต่คืนกันชนกลับไปให้นะครับ ก็หลักๆมีประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวปิดท้ายคลิปนิดนึง ก็รถตัวนี้นะครับใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 39,900 บาท สามารถออกรถแบบนี้ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอยากสนใจเป็นเกียร์ธรรมดา 2.2 ทางเราก็มีให้นะครับ ก็ใช้เงินออกรถที่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ค่างวดตัวของเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะถูกกว่าเกียร์ออโต้เล็กน้อยนะครับ ก็ดูรถกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อเซลล์ต้องนะครับ หรือว่าฉายาใหม่ของผมเซลล์ต้องมีอีซูซุนะครับ น้องที่ทำงานตั้งให้นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 086 นะครับ 348 0830 นะครับ ID Line ก็ใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ สนใจก็ทักมา แล้วถ้าเกิดชอบคลิปยาวแบบนี้นะครับ อยากดูรถรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเซลล์ต้องจัดให้นะครับว่า ลูกค้าอยากจะได้รถตัว 4 ประตู ยกสูง หรือตัวเตี้ย MU-X RS หรือว่า MU แบบไหนก็สามารถ ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพามาบอกนะครับว่ารุ่นนี้มีโปรโมชั่นแบบไหนอะไรบ้างนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เซลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ